โรงเรียนบ้านอินทนิล ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี มีพื้นที่ 7 ไร่ 98 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาจนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารโดย นายสักกริยา กูแม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอินทนิล โดยมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 36 คน และมีนักเรียน ณ ปัจจุบันจำนวน 538 คน ปรัชญาของโรงเรียนบ้านอินทนิล การศึกษาคือรากฐานของชีวิตที่เจริญงอกงาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีอัตลักษณ์ที่ว่า ประหยัด อดออม ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน 1. จัดการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพ 2. พัฒนาการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ 3. ส่งเสริมบุคลากรและชุมชนให้มีส่วนร่วม 4. จัดภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านอินทนิล ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เกณฑ์มาตรฐาน ผลงานรางวัลที่โดดเด่นของโรงเรียนบ้านอินทนิล โรงเรียนบ้านอินทนิลได้รับรางวัล มหิงสาสายสืบประถมวัย ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย การพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาครู และพัฒนาผู้เรียนสำเร็จได้เนื่องจากการสนับสนุนจากเขตพื้นที่การศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และคณะครู รวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆ อีกมากมาย โรงเรียนบ้านอินทนิลจะดำเนินพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของคณะครู ผู้เรียน ให้สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อตอบสนองนโยบายทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป